วันนี้ใครอยากดูนะครับว่า Raptor ยกยังไงให้ได้สูงแบบนี้ วันนี้พามาดูนะครับไอ้เบิ่มๆแบบนี้นะครับยกสูงไปทั้งหมดด้านหน้านะครับแปดนิ้วด้านหลังอีกหกนิ้วนะครับ ใช้โช้คเดิมนะครับสีส้มแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับทำให้ตัวโช้คเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่านะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบสองนะครับของออฟโรดนะครับเราก็ดึงแล้วก็เอื้อมขึ้น โดยปกติแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับรถรุ่นอื่นๆจะเป็นแหนบนะครับตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นตัว สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆช่างต๋องโปรฟอร์ดทุกคนเลยนะครับวันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พามาชมรถหล่อๆคันนี้นะครับ Raptor ของเรานั่นเองนะครับวันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนนะครับจัดชุดช่วงล่างโตๆแบบนี้นะครับยกสูงด้วยกันนะครับเพื่อให้ได้รถที่มันคันใหญ่เบิ่มๆแบบนี้นะครับยกสูงไปทั้งหมดด้านหน้านะครับแปดนิ้วด้านหลังอีกหกนิ้วนะครับนี่คันนี้เป็นรุ่น Raptor นะครับพี่ๆช่วงล่างทำยังไงนะครับเพื่อให้ได้รถยกแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยที่เคยเห็นมานะครับจะเป็นโช้คช่วงล่างปกตินะครับวันนี้เป็นรุ่น Raptor นะครับช่วงล่างเนี่ยเขาจะต่างจากรถกระบะปกตินะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แหนบนั้นฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครอยากดูนะครับว่า Raptor ยกยังไงให้ได้สูงแบบนี้วันนี้พามาดูนะครับคันนี้นะครับเป็น Raptor Diesel นะครับเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาเฉพาะตัวรถนะครับตรงนี้ยังไม่ได้รวมของแต่งวันนี้แต่งอะไรไปบ้างวันนี้จะพาไปชมกันนะครับรวมถึงออปชันของตัว Raptor ด้วยนะครับว่าน่าใช้แค่ไหนนะครับด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับมากับตัวกันชนหน้าเหล็กนะครับของ Hamer ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นรุ่นที่ใส่เฉพาะกับตัว Raptor แบบนี้นะครับนะจะเห็นได้ว่าเขาจะมีช่องที่เว้นไว้สำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นเฉพาะรุ่นของตัว Raptor นะครับเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจะมีไฟ Daytime ตรงนี้เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเปิดนะครับก็จะสวยมากขึ้นเนาะนะครับเวลาเปิดไฟจะสวยมากตรงนี้เหมือนมีไฟ Daytime ตรงนี้หนึ่งที่นะครับแล้วก็มีที่ไฟหน้าอีกหนึ่งที่นะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับเราใส่ในส่วนของตัว winch ลากจูงนะครับ winch ลากจูงตรงนี้เป็น winch ไฟฟ้านะครับลากจูงได้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์นะครับติดอยู่ด้านในของชุดกันชนหน้า Hamer ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจะมีอยู่ในนี้นะครับอ่ะก็จะมีสายลากจูงนะครับมีตะขอให้ครบนะครับแล้วก็มีรีโมทใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับเอาไปลากจูงเอาไปลุยออฟโรดนะครับมีให้ครบเลยสามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับสายลุยใครที่จะไปลุยนะครับติดตั้งได้แบบนี้ไปเลยนะครับจบๆจากศูนย์แบบนี้นะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราไปดูช่วงล่างนะครับกระจังหน้าเดิมของตัว Raptor อยู่แล้วนะครับเป็นกระจังหน้า Ford เอฟ โอ ดี ของ Raptor เดิมๆเลยนะครับมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้องมองรอบคันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อสักครู่ลองขับแล้วนะครับรถอาจจะสูงก็จริงนะครับแต่กล้องยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับเห็นทัศนวิสัยรอบคันได้อย่างดีเลยนะครับถัดมาในส่วนของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้าตัวท็อปสุดนะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Performance นะครับของตัว Ford นั่นเองนะครับนี่จะเป็นไฟแบบนี้นะครับเป็นไฟที่มีระบบครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับรวมถึงเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าให้เรียบร้อยในโคมเดียวนะครับเรียกได้ว่าโคมเดียวเนี่ยคุ้มหมดเลยมีทุกระบบนะครับมีครอบไฟหน้าให้นะครับใส่เพิ่มเติมนะครับเพื่อความโฉบเฉี่ยวนั่นเองนะครับด้านบนนะครับตรงนี้มีคำว่า Ranger เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ติดเพิ่มให้เนาะเดิมๆจากโรงงานจริงๆแล้วจะไม่มีนะครับแล้วก็ติดเพิ่มให้เพื่อความสวยงามนะด้านบนนะครับตัวสกู๊ปนะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยดำด้านนะครับ โลโก้มาสีดำเงานั่นเองนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันนะครับว่าช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเขาทำยังไงนะครับให้ยกได้แปดนิ้วรวมถึงยังใช้โช้คเดิมของ Fox นั่นเองนะครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า Raptor นะครับถ้าเรายกแปดนิ้วแบบนี้นะครับจะเสีย Fox ไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัว Raptor จุดเด่นของเขาคืออะไรคือชุดโช้ค Fox นั่นเองนะครับที่เป็นโช้ค Fox Live Valve ตัวใหม่ของ Ford นะครับฉะนั้นมาดูกันนะครับทำยังไงนะ เรามาดูก่อนอื่นเลยนะครับการที่จะยกแปดได้นะครับคานตัวรถเนี่ยปกติแล้วมันจะยกไม่ยาวถึงขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องเสริมคานตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับนี่ เป็นคานสำหรับรถยกสูงพิเศษนะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่นะครับก็จะคู่กับปีกนกล่างของรถนะครับนี่ปีกนกล่างของรถก็ยังใช้ของเดิมนะครับเป็นปีกนกล่างแบบอลูมิเนียมนะครับด้านหน้าของตัว Raptor เนี่ยนะครับจะเป็นปีกนกแบบสองชั้นนะครับนะเป็น double wishbone นะครับแต่ว่าปีกนกของตัว Raptor ทุกรุ่นนะครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับก็ยังใช้ของเดิมเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เสริมคานตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับยังแข็งแรงแล้วก็ยกสูงได้เท่ๆแบบนี้นะครับ รวมถึงด้านบนตัวโช้คนะครับตัวโช้คตรงนี้ก็ยังใช้โช้ค Fox เหมือนเดิมนะครับเป็นโช้ค Fox ตัว นี้เลยนะครับตัวสีส้มๆตรงนี้นะครับเป็นโช้ค Fox ไฟฟ้าแบบ Live Valve นะครับนี่ ใช้โช้คเดิมนะครับสีส้มแบบนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมนะครับแล้วก็ทำยังไงนะครับเพื่อให้โช้คเนี่ยมันโช้คใช้อ่าเป็นโช้คเดิมเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับรถที่ยกสูงแบบนี้นะครับกระบอกโช้คจะต้องมีความยาวพิเศษนะครับเพื่อรองรับการยกสูงแบบนี้นะครับมันคือตรงนี้นะครับนี่มาดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่เราเพิ่มเข้ามานะครับก็คือการ เพิ่มตรงหัวโช้คเนี่ยนะครับเราใส่ตัวยืดตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับทำให้ตัวโช้คเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มตรงนี้เพิ่มเข้ามาเป็นเทคนิคที่เราให้ทีมช่างเนี่ยเขาออกแบบแล้วก็ทำมา สำหรับรุ่น Raptor โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ใช้โช้ค Fox ได้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงปีกนกตรงนี้นะครับหลายๆคนทำไมถึงไม่เปลี่ยนนะครับต้องบอกว่าปีกนกตรงนี้เป็นปีกนกอลูมิเนียมของ Raptor นะครับพี่มันมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยปีกนกตัวนี้เนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตรงนี้เราใส่คอม้ามาให้นะครับปีกนกจะไม่ได้มีองศาที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าเราเสริมตัวคานตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าปีกนกเราจะเอียงนะครับจะเกิดการผิดองศาของตัวล้อนะครับจะเกิดการกินระยางต่างๆไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ารถยกสูงแบบนี้เขาจะมีชุดเฉพาะของเขานะครับก็ใส่ตรงนี้เพิ่มเข้าไปเป็นคอม้านะครับเพื่อเสริมให้ปีกนกเนี่ยมันอยู่ในองศาที่พอดีนั่นเองนะครับเนี่ย คิดมาแล้วนะครับนี่เนาะคิดมาแล้วเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบนี้นะครับคิดมาแล้วนะครับให้พี่ๆสบายใจได้เลยแต่งที่นี่นะครับเราคิดให้ทั้งหมดนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างด้านหน้านะครับยกแปดนิ้วเขาทำกันแบบนี้นะครับใครอยากดูด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมากับคิ้วล้อตรงนี้เป็นของเดิมกับตัวรถนะครับเป็นตัว Raptor ที่เข้ามาพร้อมรุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับนะ ตัวล้อนะครับวันนี้นะครับเลือกเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบอ่าเป็นขอบยี่สิบสองนะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบสองนะครับของออฟโรดนะครับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆนะครับนี่รัดด้วยยางตัวนี้เลยนะครับยางตัวท็อปเลยนะครับเป็นยางแอมป์นะครับขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับขนาดสามสิบเจ็ดนะครับคูณ สิบสามจุดห้า นะครับขอบยี่สิบสองนะครับเป็นยางลายโตๆแบบนี้นะครับเน้นลุยออฟโรดนะครับนะวิ่งทางเรียบก็ได้นะครับจะไปลุยออฟโรดนี่ก็สนุกแน่นอนนะครับตะกุยดินนะครับ ลุยออฟโรดได้มันแน่นอนนะครับตัวนี้นะนี่ตัวยางกับตัวล้อแม็กใหญ่มากนะครับนะถ้าดูด้านข้างเนี่ยนะครับจะล้นออกจากตัวรถเนี่ยพอสมควรเลยนะครับสำหรับยางตัวนี้นะเพื่อเพิ่มความหล่อนะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยสูงขึ้นมันใหญ่ขึ้นนะครับยางที่รองรับรถที่ใหญ่แบบนี้ก็ต้องใส่ยางใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะครับคล้ายๆล้อบิ๊กฟุตหรือว่ารถที่มันยกสูงเท่ๆนั่นเองนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกไปแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบสิบ สปีดเฉพาะรุ่น Raptor นั่นเองนะครับพร้อม Paddle Shift ด้วยเดี๋ยวจะไปดูภายในอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของเดิมจากตัวรถนะครับที่เป็นช่องอากาศเข้าห้องเครื่องยนต์นะครับก็มีกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบนี้พร้อมพับไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่หูกระจกให้เรียบร้อยนะครับนี่คือด้านข้างนะครับความสูงสูงประมาณไหนนะครับถ้าวัดจากตัวตองเองเนี่ยนะครับตองสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสูงประมาณนี้นะครับรถเนี่ยสูงไปอีกเนี่ยพอยื่นมือก็ยังสูงอยู่นะครับเนี่ยต้องเอื้อมไม่ถึงเลยนะครับก็สูงพอสมควรเลยนะครับทีนี้ขึ้นรถยากไหมนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับถ้าเราเปิดประตูมานะครับสำหรับคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับจะขึ้นรถเนี่ยยากไหมมาดูนะครับ ถ้ารถสูงประมาณนี้นะครับนี่มันคือเกือบครึ่งตัวแล้วนะรถที่สูงขึ้นไปนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเขามีตรงนี้นะครับมีมือดึงตรงนี้นะครับเราก็ดึงแล้วก็เอื้อมขึ้น สบายๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นได้สบายๆนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ขึ้นได้สบายๆนะครับนี่ก็ลงได้สบายๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวบันไดข้างเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนให้นะครับเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ยาวนะครับพอดีกับตัวบอดี้รถเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่มีการลื่นให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาขึ้นลงนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอนนะครับนี่คือตัวด้านข้างนะครับรถคันนี้สีดำเป็นสีจากโรงงานอยู่แล้วสวยๆแบบนี้นะครับ ล้อด้านหลังนะครับเป็นเซตเดียวกับด้านหน้านะครับเป็นยางแอมป์สามสิบเจ็ดนะครับล้อขอบยี่สิบสองนะครับใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นดีไซน์ด้านหลังของตัว Raptor นะครับปกติเลยนะครับตัว roll bar นะครับเป็น roll bar ทรงใหม่ของตัว Hamer นะครับจะเป็น roll bar ทรงแขนยาวนะครับโดยปกติแล้วนะครับหลายๆท่านจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ประมาณนี้ <laughs> มันจะมีประมาณนี้นะครับแต่คันนี้นี่มียาวถึงนี้ต่อขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟสปอตไลท์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับนี่ ตรงนี้ก็เพิ่มความสว่างในเวลารถถอยนะครับ เราจะมีไฟถอยเพิ่มขึ้นอีกทั้งหมดสี่ดวงนะครับโดยปกติแล้วมีสองเพิ่มอีกสี่เป็นหกเลยนะครับมีสปอตไลท์ด้านบนอีกสองนะครับมีตรงกันชนท้ายอีกสองนะครับแล้วก็มีที่ไฟท้ายอีกสองฉะนั้นเวลาถอยหลังเนี่ยต้องบอกว่าสว่างมากๆแน่นอนนะครับนะก่อนจะไปดูช่วงล่างด้านหลังนะเดี๋ยวต้องพาดูด้านท้ายกันก่อนนะครับเนาะไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับฝังระบบ Blind Spot ไว้ด้านในนะครับมีระบบเตือนการชนด้านหลังนะครับมีเตือนมุมอับสายตา มีให้ครบนะครับเขาจะฝังอยู่ในไฟท้ายตรงนี้ใครที่จะเปลี่ยนไฟท้ายก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีระบบที่ฝังอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวครอบฝาเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวความเท่นะครับแล้วก็ป้องกันนะครับสิ่งที่จะมาโดนตัวไฟท้ายของเราได้นะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวครอบกระบะท้ายนะครับที่เป็น Ford เอฟ โอ ดี เนี่ยสีดำด้านล้วนๆเลยนะครับเพิ่มความเท่นะครับความดุดันให้กับด้านท้ายนะครับเป็นแบบนี้เนาะโลโก้เป็นสีดำอยู่แล้วในรุ่น Raptor นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวกันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นั่นเองนะครับในรุ่น Nova Series ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมีไฟสปอตไลท์ให้สองดวงแบบนี้นะครับเวลาถอยก็จะติดให้เรียบร้อยเลยนะครับเสริมด้วยตัวนี้เลยนะครับห่วงโอเมก้านะครับที่เสริมมาโดยปกติแล้วจะเป็นตัวเล็กๆสีแดงๆนะครับนี่ เอาแบบใหญ่พิเศษนะครับให้มันเหมาะกับรถเรานะครับรถเราเนี่ยมันใหญ่นะนะครับห่วงลากจูงมันก็ต้องใหญ่เบิ่มๆแบบนี้นะครับเพื่อเอาไว้ลากจูงหรือในเหตุฉุกเฉินนะครับเราจะลากเพื่อนนะครับขึ้นจากหลุมหรืออะไรเนี่ยก็จะมีห่วงลากจูงนี้เสริมได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะต่อจากเชสซีโดยตรงนะครับแข็งแรงลากจูงได้แน่นอนนะครับรวมถึงตรงนี้นะครับสำหรับสายลากจูงก็จะติดนะครับหัวลากจูงเป็นหัวบอลแบบปีแบบปากนกแก้วนะครับแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับใครที่จะเอาไปลากจูงนะครับลากเรือลากเจ็ตสกีนะครับต่อพ่วงต่างๆมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูช่วงล่างกันนะครับอย่างที่ต้องบอกไปนะครับว่าช่วงล่างของตัว Raptor นะครับจะเป็นช่วงล่างแบบ coil spring นะครับจะเป็นสปริงนะครับนี่ เวลายกเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนแหนบนะครับจะเห็นได้ว่ารถคันนี้จะไม่มีแหนบนะครับมันจะมีตัวสปริงแล้วก็ตัววัดลิงก์เนี่ยไขว้กันแบบนี้นะครับฉะนั้นวิธีการยกก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องเสริมตัวโช้คนะครับแล้วก็เสริมตัวตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้มันยาวมากขึ้นนะครับสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยด้านหลังในยกหกนิ้วนะครับนี่พี่เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับรถจากโรงงานเนี่ยด้านหน้านะครับจะต่ำ กว่าด้านหลังนะครับฉะนั้นด้านหลังก็ต้องยกน้อยกว่าด้านหน้านะครับนี่ ก็เสริมตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้มันพ่วงกับตัววัดลิงก์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยนะครับยังใช้โช้ค FOX เหมือนเดิมนะครับนะแต่เสริมตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับ นี่เสริมตรงนี้เหมือนกันนะครับจะเป็นเหล็กที่เสริมโช้คเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้โช้คเนี่ยมันมีความยาวเพียงพอนะครับต่อการยก หก นิ้วด้านหลังนั่นเองนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ นี่คือตัวที่มันพ่วงกันนะครับโดยปกติตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับรถรุ่นอื่นๆจะเป็นแหนบนะครับตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นตัวสปริงกับตัวโช้คนะครับนี่อ่ะแบบนี้เลยนะครับนี่คือช่วงล่างของตัว Raptor ด้านหลังที่ใช้วิธีการยกด้วยการเสริมตัวโช้คให้มันยาวขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ยืดโช้คนะนะครับเป็นการใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปนะครับเพื่อให้มันยกได้ถึงหกนิ้วนั่นเองแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับมา นี่คือช่วงล่างนะครับยกแปดหลังหกนะครับหน้าแปดหลังหกนั่นเองนะครับสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะไป สรุปกันนะครับภายในของตัว Raptor นะครับจะเป็นตัวภายในแบบ Ford Performance นะครับก็คือจะเป็น ระบบหนังผสมกับหนังกลับนะครับนี่สไตล์จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะถ้ากล้องมันเห็นจะเป็นไฟสีส้มนะครับจะเป็นไฟเฉพาะของตัว Raptor เลยนะครับนะหุ้มหนังสวยงามนะครับจะเป็นหนังแบบพิเศษกว่าเจ้าอื่นนะไม่ใช่รถธรรมดาตรงนี้นะครับจะเป็นหนังที่หุ้มมาแล้วดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับอ่ะไปดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ Raptor นะครับแบบ Raptor หมายความว่าจะมีสลัก Raptor ตรงนี้นะครับแล้วก็มีนี่ด้านบนตรงนี้นะครับที่เอาไว้กะระยะตัววงเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับว่าตอนนี้พวงมาลัยหมุนอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับตรงไหมนะครับนี่มีกะระยะให้ตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนะมีปุ่มหมุนพวงมาลัยหมดเลยนะครับด้านซ้ายมือก็จะควบคุมในเรื่องของ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับด้านขวามือเนี่ยนะครับก็จะควบคุมในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์นะครับนะหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบเต็มนะครับเต็มระบบเลยนะครับขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วแนวทะแยงนะครับเป็นจอดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับให้ข้อมูลครบถ้วนสำหรับ Raptor ก็จะมีให้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะครับ เนาะ พวงมาลัยตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีตัว Paddle Shift นะครับตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ จะเห็นได้ว่าจะมีตัว Paddle Shift เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเอาไว้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับโดยปกติแล้วรุ่นอื่นนะครับจะเปลี่ยนที่หัวเกียร์นะครับแต่รุ่นนี้จะเปลี่ยนที่ตรงนี้อ่าเปลี่ยนนะมันจะมีสองฝั่งเลยนะครับที่พวงมาลัยเนี่ยนะครับเวลาเรานั่งนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี Paddle Shift แบบนี้นะครับเนาะ ไปดูในส่วนของตัวจอกลางนะครับจอกลางจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับเป็นจอแนวตั้งระบบสัมผัสตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับนะดูเรียกได้ว่าฟังก์ชันใช้งานครบครันนะครับรวมถึงแอป Ford Pass Sync โฟร์ เอ ใหม่นะครับก็รองรับนะสตาร์ทรถระยะไกลจอนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับผ่านมือถือได้เลยนะครับด้านล่างนะครับก็ลงมาก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะครับเป็นแอร์อิสระแยกสองโซนนะครับใช้งานได้ดีมากๆนะครับเนาะด้านล่างลงมานะครับก็จะเป็นตัว แท่นชาร์จไร้สายนะครับสำหรับการชาร์จไร้สายสำหรับท่านใดที่มีโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จไร้สายมาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับถัดมาจะเป็นตัวหัวเกียร์นะครับที่เห็นหุ้มๆแบบนี้นะครับเพราะว่านี่เราเปิดให้ดูนะครับ นี่หัวเกียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกียร์สั้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นแบบนี้นะครับ แสดงว่ารุ่นนี้เป็นเกียร์ electronic shifter หรือว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าระบบใหม่ของ Ford นะครับ จะได้เฉพาะในรุ่น Raptor กับรุ่น Everest เท่านั้นนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ พร้อม auto brake hold นะครับ มีให้ครบนี่ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็ตัวนี่เลยนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยเราจะมีให้เยอะมากนะครับ นี่ มีทั้งการเปิดปิดไฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี่เปิดปิดตัว roller ว่าคันนี้มี roller ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีตัวนี้สำหรับ winch ลากจูงนะครับนะมีรีโมทให้แบบนี้นะครับเรียกได้ว่ามีเยอะมากนะครับ เพราะว่าระบบคันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มาดูในตัวของตัวเบาะนั่งกันบ้างนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะนะครับ หนังผสมหนังกลับนะครับเนาะนี่เห็นได้ว่าเบาะเนี่ยนะครับ เบาะจะเป็นดีไซน์แบบว่านี่เลยนะครับลองเปิดให้ดูนะครับอุ๊บนี่นะนี่เบาะจะเป็นดีไซน์นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับนี่ดีไซน์สวยงามแบบนี้มีสลักคำว่า Raptor นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะผสมกับหนังกลับแบบนี้นะครับนี่ผสมกับหนังกลับแบบนี้เลยนะครับรวมถึงนี่ฮะด้านข้างตรงนี้ก็จะผสมกับหนังกลับแบบนี้นะครับนะเวลานั่งมันก็จะกระชับตัวนะครับไอ้หนังกลับเนี่ยมันก็จะดึงตัวเราให้อยู่ในเบาะได้อย่างดีนะครับเวลาไปลุยหรือขับรถที่มันต้องใช้ performance นะครับนะเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางคู่หน้าเลยนะครับอ่าเท่ๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับราคาตัวรถเนี่ยราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่รวมชุดแต่งแบบนี้ใครอยากได้รายละเอียดชุดแต่งทักเข้ามาหาต๋องได้เลยนะครับเอามาแต่งได้ทุกรุ่นนะครับไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้นะครับสี่ประตูได้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส รุ่น Sport นะครับรุ่น Wildtrak รุ่น Stormtrak นะครับรวมถึง Raptor แบบนี้ใครอยากจะแต่งนะครับติดต่อเข้ามาหาต๋องได้เลยนะครับใครอยากทราบรายละเอียดนะครับโทรมาหาต๋องได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ สอง นะครับใครฟังไม่ทันต้องทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะครับเบอร์ตรงนี้สามารถ add ไลน์ได้โทรหาต๋องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาชมนะครับต๋องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ต๋องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับสวัสดีครับ